คำถามแรกเป็นอีเมลส่งเข้ามานะครับเป็นห่วงเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับถามว่า
ครับ ครับมะเร็งต่อมลูกหมากนะฮะ
สวัสดีครับคุณหมอครับผมอายุ 53 ปีครับอยากรู้เกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากครับ
ครับ
ว่าจะสามารถเป็นได้หรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยกลัวตัวเองจะมีความเสี่ยงครับ
ค่ะ
ช่วงวัยรุ่นเนี่ยผมดูดบุหรี่จัดดื่มสุราจัดครับแต่ว่าทุกวันนี้เลิกหมดแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีการปัสสาวะบ่อย
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนจะปัสสาวะไม่สุดด้วยครับถึงจุดสุดยอดก็จะปวดหน่วงๆด้วยครับแบบนี้ผมเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากไหมครับเห็นว่ายิ่งมีอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีความเสี่ยงสูงมากขึ้นกลัวตัวเองจะเป็นแล้วผมก็ไม่พร้อมเรื่องค่ารักษาด้วยครับ
ครับ แทบจะไม่เกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากเลย
โอ้
เอา
นะฮะ
เขายังชั่วเขา
อุ่นใจเลย
นะฮะ
ยังชั่ว
อาการที่เล่ามามีเรื่องปัสสาวะบ่อยนิดเดียวที่เป็นไปได้ปัสสาวะบ่อยไม่สุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนที่ต่อมลูกหมากโตก็เป็นได้นะฮะ
ครับ
คนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็เป็นได้
ค่ะ
คนที่กินน้ำเยอะก็เป็นได้
ตัวแปรมีเยอะ
นะฮะ ใช่ครับ
และที่บอกว่าทวงทวงนวงนวงปวดแบบทวง
เวลา
ครับ
ทวง
ถึงจุดสุดยอด
เขาบอกว่าเวลาถึงจุดสุดยอดแล้วปวด
ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะที่บ่งชี้ว่าน่าจะมีการอักเสบของถุงเก็บน้ำอสุจิ
ครับ
อืม
เวลาเราถึงจุดสุดยอดเนี่ยถุงเก็บน้ำอสุจิจะบีบตัว นะฮะและคนไข้จะมีอาการปวดทันทีขณะที่หลั่ง
ค่ะ
หรือว่าพอหลั่งเสร็จปั๊บระยะเวลาสั้นๆก็มีอาการปวด
ครับ
ซึ่งวิธีการตรวจต้องเอาน้ำอสุจิมาเพาะเชื้อมาตรวจหาดูว่ามีการอักเสบเปล่า
ครับ
นะครับ
งั้นตรงนี้ก็อุ่นใจก่อน
คนละเรื่องกัน อุ่นใจคนละเรื่องครับ
สัญญาณนี่ไปทางอื่นหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยสัญญาณมันจะออกมายังไงบ้างคุณหมอ
โอ้มะเร็งต่อมลูกหมากส่วนใหญ่จะต้องเช็คตั้งแต่ยังไม่มีอาการ
อ๋อเหรอครับตรวจเช็คเองได้ไหมครับ
ถ้ามีอาการมักจะช้าเกินไป
อืม
ตรวจเช็คเองไม่ได้ครับนะฮะ
ค่ะ
เช่น เวลาไปหาแพทย์เนี่ยเราก็จะตรวจเลือด
ครับ
ค่ะ
ตรวจทางทวารหนักแล้วก็คลำต่อมลูกหมากดูว่านุ่มไหมเรียบไหม
ค่ะ อืม
มีขนาดใหญ่โตไหม
ค่ะ
ซึ่งผมเคยพยายามจะลองแล้วตรวจเช็คเองไม่ได้
มันไม่ถึงแล้ว
มัน
ค่ะ
คุณหมอ
ไม่ถึงนะฮะ
ต้องไปพบคุณหมอดีกว่านะคะอย่าลำบาก
ครับนะ
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญการ
ค่ะ
คือมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยจริงๆเนี่ยยิ่งอายุมากยิ่งพบมากขึ้นโดยทั่วไปแล้วจะแนะนำให้เริ่มตรวจหลัง50ปี
ตรวจเลย
ค่ะ
ถ้ามีประวัติในครอบครัวก็ให้เริ่มตรวจที่45ปียังไม่ถึง
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ยังครับคุณหมอ
ไม่ถึงแต่เดี๋ยวผมล้วงก้นให้เป็นพิเศษ
ไม่เป็นไรครับ
นะซึ่งการตรวจเลือดก็คือการตรวจหาค่าเลือดที่เราเรียกว่า PSA
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อะไรบ้างที่จะเป็นตัวเสี่ยงที่เป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้คะ
ครับ ความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากเท่าที่รู้ในปัจจุบันก็คือพันธุกรรมอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
อัตราการพบสูงขึ้นชัดเจนนะฮะ
ค่ะ แสดงว่ายังไม่รู้สาเหตุอื่นๆค่ะ
ยังไม่รู้สาเหตุครับแล้วก็มีคนเคยไปทำวิจัยเนี่ยเอาคนที่เสียชีวิตจากโรคต่างๆนะอายุมากๆเช่นอายุ80เนี่ยแล้วไปตัดต่อมลูกหมากมาย้อมสีดูเล่นๆ
ค่ะ
อืม
พบมะเร็งต่อมลูกหมากแฝงอยู่เกือบจะ80%เลย
โอ้โห
โอ
โดยที่ไม่มีอาการเขาเสียชีวิตจากโรคอื่น
้ ค่ะ
ฉะนั้นเป็นมะเร็งที่มีคนทำนายว่าถ้าคนเราอายุยืนถึง100เนี่ยเกือบทุกคนอาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแล้ว
โอ้โห ครับ
อืม
โดยที่ไม่มีอาการ
ค่ะมันตามวัยแบบนี้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้น และเป็นมะเร็งโตช้ามากเพราะฉะนั้นมะเร็งชนิดนี้ถ้าอายุเกิน75หรือ
ค่ะ
คนไข้ยังไม่ถึง75แต่เราดูแล้วคนนี้ไม่ฟิต
ครับ
เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดหัวใจตีบเป็นอัมพาต ถ้าเราคาดว่าอายุยืนไม่ถึง10ปีเนี่ยเราจะไม่ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดแล้ว
อืม
อืม
นะฮะเพราะเป็นมะเร็งโตช้าเราก็จะเลือกรักษาวิธีง่ายๆ
ครับ ครับ
แต่ถ้าอายุยังฟิตนะฮะ พอเราตรวจพบมะเร็งต่อมลูกหมากปั๊บเกือบทุกรายเราจะพิจารณาจากง่ายไปหายาก
ครับ
อืม
นะฮะง่ายสุดก็คือการฝังแร่
ค่ะ
นะฝังแร่แต่การฝังแร่ยังเป็นวิธีใหม่ นะฮะยังยอมรับกันเฉพาะมะเร็งที่ยังไม่ดุค่า PSA ที่เราเช็คเลือดมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยไม่ควรจะเกิน
ครับ
8นะเพราะว่าเนื่องจากยังเป็นวิธีรักษาใหม่ๆนะการฝังแร่ก็เลยมีที่ใช้น้อย
ค่ะ
เสร็จแล้วขั้นต่อไปก็คือว่าจะผ่าตัดได้ไหม
อย่างนี้ ครับ
ผ่าตัดเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยเราพบว่าถ้ามะเร็งเริ่มกินเข้าออกนอกต่อมลูกหมากกินมาเข้าท่อน้ำอสุจิเขาเรียกถุงน้ำอสุจิ
อืม
seminal vesicle เนี่ย ผลการผ่าตัดไม่ค่อยดีมักจะเอาไม่หมดซะเยอะ
อืม
อืม
มะเร็งไปถึงขอบแล้ว
อืม
มันก็ส่วนหนึ่งอาจจะติดอยู่กับผนัง ในคนไข้ใช่ไหมก็มักจะต้องตามด้วยวิธีอื่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการผ่าตัดก็มักจะใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์ว่าพอกินเข้าท่อน้ำอสุจิเนี่ยหมอบางคนก็ยังลุยสู้นะ
ครับ
เพราะว่าครึ่งหนึ่งก็ยังเอาหมด อีกครึ่งหนึ่งเอาไม่หมดหมอบางคนก็เห็นว่าผ่าไม่คุ้ม
อืม
ผ่าตัดมันลงทุนทั้งเจ็บตัวทั้งมีความเสี่ยง
ครับ
นะฮะแล้วทำออกมาเสร็จไม่เพียงพอต้องไปใช้วิธีอื่นต่อ ก็เลยมันจะใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์ว่าจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดดีแล้วถ้าผ่าตัดไม่ได้
ครับ
ค่ะ
หรืออยู่ในเกณฑ์ผ่าตัดได้แต่คนไข้บอกยอมรับไม่ได้เรื่อง ผลแทรกซ้อน
อืม
ค่ะ
ปัสสาวะเล็ดราดเยอะ
อืม
แข็งตัวไม่ดีเยอะ
โอ้โฮ
ขอหลบไปวิธีอื่นเช่นฉายแสง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หรือใช้วิธีบล็อกฮอร์โมน
โอ้โฮ
หรือบางทีใช้ทั้งฉายแสงและบล็อกฮอร์โมนร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการบล็อกฮอร์โมนเนี่ยเมื่อมันจะมี2วิธี
ค่ะ
1ก็คือตัดลูกอัณฑะออก
อื้อฮือ
2นะฮะตัดลูกอัณฑะง่ายมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราใช้เวลาประมาณ45นาทีฉีดยาชาก็ได้
โอ้
แผลเล็กนิดเดียว
แล้วครับ
ค่ะ
2ใช้ยาฉีดบล็อกฮอร์โมน
อืม
ปัจจุบันยาฉีดบล็อกฮอร์โมนประสิทธิภาพมันพัฒนามากจนกระทั่ง
ค่ะ
ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับการตัดลูกอัณฑะ
อ๋อเหรอ
แค่ฉีดยาก็สามารถคือไม่ต้องไปถึงผ่าตัดอะไรแบบนี้
แค่ฉีดยา ฮะ ไม่ต้องไปใช่คนที่กลัวผ่าตัด
ค่ะ
หรือบางคนเนี่ยโดยเฉพาะคนผิวขาวเนี่ย
ค่ะ
การตัดลูกอัณฑะออกเนี่ย
มันเสียความเป็นลูกผู้ชาย
เขาจะถือว่าสูญเสียอวัยวะสูญเสียความเป็นชายเขาจะไม่
ค่ะ
ครับ
ยอมให้ตัด
คือแค่พูดถึงเรื่องตรงนั้นถ้าจะต้องไปถึงขั้นผ่าตัดหรือว่าไปทำอะไร
ก็จะมักจะเลือกยาฉีด ครับ
ตายดีกว่าโน้ต
ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่มากแต่เดี๋ยวนี้คุณหมอว่ามีเรื่องของบล็อกฮอร์โมน
ครับ การบล็อกฮอร์โมนจริงๆก็มีมานานพอสมควรแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาฮือฮาเร็วๆนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเพิ่งจะฮือฮาครับ
เพิ่งเริ่มให้เบิกได้ในบางส่วนนะในบางส่วนครับเมื่อ
อ๋อตอนนี้เบิกได้
ค่ะ
ก่อนเบิกค่ารักษาไม่ได้ไม่ครอบคลุมในแง่ของ30
อืม
บาท
ค่ะ
ตอนคือ 30 บาทตอนนี้ครอบคลุมแล้วเหรอครับ
ปัจจุบัน ใช่กรมบัญชีกลางเริ่มให้ครอบคลุมได้
โอ้ดีจังเลย
ในบางรายนะในบางราย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
เป็นกรณีกันไป
ใช่เป็นกรณีไป
ขั้นตอนยุ่ง
ร่วมกับการ ฉายแสงนะต้องร่วมกับการฉายแสง
อืม
ขั้นตอนยุ่งยากไหมครับในการบล็อกฮอร์โมน
ในการบล็อกฮอร์โมนไม่ยุ่งยากแค่ฉีดยา
ฉีดอย่างเดียวเลย
อืม
บางชนิดก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อบางชนิดก็ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง
ในการฉีดบล็อกฮอร์โมนต้องฉีดบ่อยแค่ไหนปริมาณเท่าไหร่
ยาที่เรานิยมใช้จะฉีดทุก3เดือนครับ
ยังไงคะ ค่ะ
ครับ
นะฉีดทุก3เดือน
แต่ครอบคลุมแต่ว่า
อืม
ที่คุณบอกว่าบางกรณีครอบคลุมใน30
ค่ะ
บาทนี่หมายความอะไรบางกรณีและบางกรณีไม่ครอบคลุม
1ต้องใช้ร่วมกับการฉายแสง
ครับ
ค่ะ
นะฮะ2ถ้าเป็นระยะลุกลามออกไปแล้วลามไปกระดูกลามไปที่ต่างๆแล้วก็จะไม่ครอบคลุมนะฮะ
อืม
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 ต้องเป็นระยะที่ยังอยู่กับที่เฉพาะที่
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วคนไข้อาจจะมะเร็งต้องดุปานกลางขึ้นไป
ค่ะ
ถ้ามะเร็งแบบความดุต่ำมากสกอร์
ค่ะ
4-5 อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ครอบคลุม
ยังไม่ครอบคลุม ก็ตรวจเช็คกันดูนะครับสำหรับคนไทย50 ปีขึ้นไปและสำหรับคุณพี่ที่ส่งคำถามเข้ามา
คือไม่ใช่ว่าต่ำกว่า 50 จะไม่พบมะเร็งนะ
ครับ
ค่ะ
พบได้แต่ว่าพบน้อยมากเพราะนั้นก็แนะนำให้ชายไทยเนี่ย มาเช็คมะเร็งต่อมลูกหมากนะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ควรจะเช็คบ่อยแค่ไหนคะ
ก็คือ 50 ปีควรจะเช็คประจำปีแล้วครับหรือว่าถ้ามีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากให้เช็คที่ 45
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เช็คกันทุกปีนะคะ